โอ้ พี่เจน พี่เจนคะ ตื่นได้แล้วลูก เช้าแล้วคุณครูตั้งวิดีโอเรียนออนไลน์แล้วค่ะ
หนู
ไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันเรียนออนไลน์วันแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อนะ
ไม่เอาค่ะ
ตื่นเถอะลูก แป๊บเดียวเองค่ะ เรียนออนไลน์วันแรกของเด็กอนุบาลสองทับสองนะคะ เพื่อนๆ พี่เจนจะไหวหรือเปล่า ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เลือกสีเขียวนะคะ
ดูสิคะเด็กๆ เนี่ยพี่เจนค่ะ ให้คุณแม่ทำการบ้านให้ค่ะ ถูกไหมเนี่ย เรียนออนไลน์แบบเนี้ย การบ้านที่ส่งใครทำคะ
หนู แม่
เอาไว้พี่เจนทำอะไร
พี่จินได้บอก
เล่นป๊อปอิทซะงั้น คุณแม่ทำการบ้านให้พี่เจนนะคะเนี่ย
แม่จับป๊ออิทให้บีเจอาจจะปิด
พี่เจน คุณแม่จะใช้มือซ้ายนะคะ ถ้าใช้มือขวาเดี๋ยวคุณครูจะจับได้ แม่จะใช้มือซ้ายนะ
อันนี้จับได้
เนี่ยมือซ้ายอะ จับได้ไม่ได้หมายความว่าแบบนี้ จับได้หมายความว่าคุณครูจะรู้ว่าแม่เป็นคนทำไง ในที่สุด คุณแม่ก็ต้องเป็นคนทำค่ะ เพราะว่าพี่เจนเขียนได้สองบรรทัดเอง ที่เหลืออีกแปดบรรทัดคุณแม่เป็นคนทำนะคะ
แม่หนูอยากได้เบมันทัดที่มีลายมา อยากได้เหมือนเพื่อน
ทำไมไม่ทำกันล่ะลูก การบ้านหนูนะคะ
ไม่เอาทาง
จะให้แม่มานั่งเรียนออนไลน์กับหนูได้ยังไง
หนูขี้เกียจหนูไม่ทำ
เป็นลมดีกว่า เอ๊ะ ดูพี่เจนสิคะ ตั้งใจเรียนได้ทั้งวันเลยค่ะ เก่งจริงๆเลย สามนาทีแล้ว ทำไมพี่เจนยังอยู่ท่าเดิมล่ะคะเพื่อนๆ พี่เจนจะต้องเล่นตลกกับแม่แน่เลย ไปแอบดูพี่เจนกันดีกว่าค่ะ อ้าว มันอะไรกันเนี่ย แล้วที่เห็นนั่งตั้งใจเรียนออนไลน์ ทำไมกันนะ มานอนเล่นดู YouTube อยู่ตรงนี้นี่เอง
เอา อะไรวะ
แย่ละสิ แล้วใครนะที่นั่งเรียนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ย ป้ายภาพเหมือนพี่เจนนี่เอง ทำเป็นการ์ตูนเลยนะลูก
เหมือนละครนะคะ
เป็นแค่ละครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เจนตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ถ้าได้เรียนออนไลน์
ใช่
อยู่อนุบาลอะไรล่ะคะ
อนุบาลสองทับสองค่ะ
อนุบาลสองทับสอง
พี่เจนเรียนจิกบางนี่พี่เจนเขียนดู
เรียนออนไลน์เก่งมากเลยค่ะ ดูสิคะ ได้อะไรคะเนี่ย
คุณ
ไหนดูคนพี่เจนหน่อย
อันนี้ขวดนม
มืดจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ
ขวดนมมันอะ
<laughs> ว่ารูปตัวเองฟันเหรอ เพราะว่ากินขวดนมเหรอ ใช่ไหม
มีที่หนึ่งที่หลุด
อ๋อ ใช่ไหมน่ะ
ใช่
<laughs>
อะไรเนี่ยไปเล่นเกมดีกว่า
ว้า ไหน ไหนบอกว่าเป็นแค่ละครการเรียนออนไลน์ไง ชีวิตจริงใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เป็นอย่างนี้นี่เอง ฝากบอกเพื่อนๆหน่อย เร็วๆค่ะ เพื่อนๆคะ นี่เป็นแค่ละครแค่นั้นนะคะ จริงๆพี่เจนต้องเป็นคนขยันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
กดแชร์ กดแชร์ กดนะคะ กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างบ๊ายบายค่ะ แต่ไม่เจนลาไปเล่นเกมก่อนนะคะเพื่อนๆ
ครับ